ชมงาน DIY ครับ ตอนนี้งานเครื่อง น้องที่รู้จักเอามาซ่อมครับ เป็นแฮนด์ แฮนด์เหล็กครับ ใส่กับเลื่อย ห้าพันสองครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กแบนครับ มาเชื่อม อีกฝั่งก็เป็นเหล็กแบนเชื่อมแต่มันหัก โอเค เผื่อใครอยากไปลองทำดู น้ำหนักใช้ได้ครับความทนทานน่าจะโอเคอยู่ฮะ สำหรับงาน DIY นี่ใช้เหล็กแบน เหล็กกลม น่าจะ สี่หน ทุบปลายแล้วก็ใช้เหล็กแบนต่อเชื่อมครับ โอเคเลยนะครับงานตัวนี้ เผื่อใครสนใจอยากลองทำดู เป็นแนวทาง DIY ครับ ตัวนี้ถ้าใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้คือมันหักเดี๋ยวเราจะเชื่อมใหม่ สำหรับ มือจับ DIY เลื่อย ห้าพันสอง เขาถ่ายอยู่นะ น่าจะแข็งแรงดี นี่ก็เชื่อมครับ ถ้ามีทิศ รัดเด็กก็น่าจะโอเค ข้างล่างก็ ใช้ได้เดี๋ยวลองดู นี่ข้างล่างก็จะเป็นแบบแบบนี้ ขันน็อตเข้าไป เหล็กแบน แฮนด์เลื่อยห้าพันสอง ตัวนี้ก็ใช้เหล็กกลม ประมาณสี่หน ทุบให้แบนๆ แล้วก็เชื่อมด้วยเหล็กแบนครับตัวนี้ สองฝั่ง ตัวนี้ก็เหล็กแบน ผมโอเคเป็นแนวทางครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ